สวัสดีค่ะ Eve I'm Fly Studio นะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วในวันที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะ Eve จะมาในธีมที่ชื่อว่า Twist and detoxifying นะคะ หรือแปลว่าการบิดลำตัวนะคะ เพื่อช่วยในการขับไล่สารพิษค่ะ หรือว่าเป็นการช่วยดีท็อกซ์ในสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายออกไปนะคะ จากในช่วงแกนกลางหรือว่าในช่วงลำไส้บริหารตับไตไส้พุงอารมณ์ประมาณนี้ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครพร้อมแล้วค่ะ อีฟขอบล็อก 2 บล็อกนะคะ ถ้าใครมีนะ แล้วก็ mat 1ผืนนะคะ in case ว่าใครที่บ้านไม่มีบล็อกจริงๆนะคะ อีฟให้ใช้หนังสือตั้งหรือเป็นกล่องหรือเป็นหมอนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มง่ายๆนะคะ ในท่าขัดสมาธิสบายๆนะคะ โอเค เราพยายามนั่งให้ก้นลงไปให้เต็มแมทนะคะ พร้อมแล้วนะคะ อีฟจะให้นั่งหายใจเข้าออกลึกๆ 3 ลมหายใจก่อนนะคะ เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนสะดวกนะคะ หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้านะคะ จังหวะหายใจออกพยายามผ่อนออกไปให้เต็มที่เลยนะคะ สุดท้ายค่ะ เวลาหายใจเข้าไหล่มันจะยกทุกอย่างจะพองออกโดยธรรมชาตินะคะ หายใจออกผ่อนออกไปให้หมดเลยค่ะ โอเค สุดท้ายนะคะ หายใจเข้าค่ะ เรายืดลำตัวขึ้นด้านบนนะคะ ยืดไหล่ยืดซี่โครงออกไปนะคะ หายใจออกค่ะ อีจะให้เอามือขวาค่ะ วางไว้ด้านข้างแมทนะคะ เอ้ยศอกขวาเนาะ ถ้าใครไม่ไหวค่ะ มีบล็อกช่วยนะคะ วางไว้บนบล็อกเนาะ มือซ้ายกว้างเป็นวงกลมยาวๆนะคะ แล้วเปิดมือซ้ายค่ะ วางด้านข้างหูตัวเองนะคะ แล้วบิดลำตัวขึ้นมองด้านบนเพดานนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะ อีกหนึ่งทีนะคะ เข้าลึก จังหวะหายใจออกค่ะ พับตัวลงนะคะ เอามือซ้ายนะคะ ล็อกไว้ที่เข่าขวา มือขวาบิดไปด้านหลังค่ะ ยืดตัวเยอะๆ สองลมหายใจเหมือนเดิมนะคะ ผ่อนไหลลงนะ โอเคค่ะ หายใจเข้าขับตรงกลางค่ะ ด้านซ้ายนะคะ หายใจออก ศอกซ้ายวางที่พื้นนะคะ หรือวางไปที่บล็อกนะ มือขวาค่ะ วาดเป็นวงกลมยาวๆนะคะ เปิดแนบหูนะคะ มองขึ้นบนเพดานค่ะ มือไม่รีแลกซ์อย่างนี้นะ พยายามยืดมือไว้นะคะ ยืดลำตัวเยอะๆ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนเอามือขวานะคะ วางไว้ที่เข่าซ้ายนะคะ แล้วยืดตัวมือซ้ายวางไปด้านหลังค่ะ บิดตัวมองไปด้านหลังยาวๆ โอเค แล้วหายใจเข้านะคะ กลับขึ้นมาด้านบน หายใจออกพับตัวลงไปด้านหน้าค่ะ วอล์กมือไปสองมือยาวๆไกลๆนะคะ พยายามกดก้นลงนะ ถ้าใครไม่ไหวจริงๆ มีบล็อกช่วยค่ะ วางไว้ประมาณนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วดันมือยกตัวกลับขึ้นมานั่งนะคะ โอเค มือวางไว้ด้านหน้า อีฟจะให้ยกก้นขึ้น โอเค เก็บเข่าสองเข่านะคะ อีฟจะให้เอาเข่าซ้ายไว้ด้านหลังก่อน เข่าขวามาด้านหน้านะ ครอสอย่างนี้นะคะ เข่าซ้ายต่อจากด้านหลังของเข่าขวา โอเค แล้วนั่งลงไปค่ะ เข่ามันก็จะซ้อนเข่าอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นั่งทับส้นเท้าอย่างนี้นะ เอาก้นมาวางตรงนี้นะคะ พยายามเปิดขา ให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ จะตึงมากๆนะคะ ตึงมากๆ ถ้าใครไม่ไหวพับลงมาหน่อยนะ โอเค เลือกได้นะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวให้ตรงค่ะ หายใจออกมือซ้ายจับเข่าขวาที่อยู่ด้านบน บิดตัวไปด้านหลัง แอนออกหายใจกลับตรงกลาง วอล์กสองมือไปด้านหน้าค่ะ โอเค ผ่อนนะคะ ยกก้นขึ้นสลับข้างนะคะ โอเค เอาขาขวาไปด้านหลัง ทีนี้ขาซ้ายมาด้านหน้าค่ะ แล้วนั่งลงไปใหม่ ข้างนี้หรือข้างเมื่อกี้อาจจะตึงกว่ากันเป็นเรื่องปกตินะคะ หายใจเข้ายืดตัวไว้ หายใจออกบิดค่ะ ไปด้านข้าง มองไปด้านหลังเยอะๆ ท่านี้จะโดนที่ก้นเยอะกว่าท่าแรกนะคะ หายใจออกกลับตรงกลาง วอล์กสองมือไปค่ะ โอเค แล้วค่อยๆกลับมานะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาอยู่ที่ท่า all four ค่ะ โอเค all four อยู่นี่นะคะ ยืดตัวเยอะๆนะคะ จิกขาค่ะ ยกก้นขึ้นกลับเป็นท่า downward facing dog ถ้าใครรู้สึกตึงมากกางขาออกจากกันให้กว้างนิดหนึ่งได้นะคะ งอเข่าได้เล็กน้อยนะ เอาแล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ และเราไม่บาดเจ็บเกินไป โอเค หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาว อีกหนึ่งลมนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ เอามือขวาค่ะ ไปจับข้อเท้าซ้ายนะคะ โอเค แล้วบิดลำตัวค่ะ ขึ้นมองเพดานด้านบน อันนี้จะรู้สึกตึงมากนะคะ พร้อมกับบิดช่วงหน้าท้องด้วยนะ โอเค ผ่อนออกค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ โอเค หายใจออกค่ะ มือซ้ายจับข้อเท้าขวา แล้วบิดลำตัวขึ้นไปเยอะๆ โอเค กลับมาตรงกลางค่ะ โอเค งอเข่าลงไปที่แมทนะคะ พับตัวลงยืดเป็นชาวโพสสักครู่ค่ะ โอเค วอล์กมือกลับมาตรงกลางนะคะ จิกขา ยกก้นขึ้นกลับเป็น downward facing dog อีกหนึ่งทีค่ะ โอเค หายใจเข้าทีนี้จะให้ยกขาขวาค่ะ โอเค หายใจออกพับขาขวานะคะ แล้วเปิดเข่าขวาชี้เพดานพร้อมกับบิดตัวไปด้านซ้ายอีกหนึ่งที หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เตะขากลับขึ้นด้านบนหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ก้าวขามาวางระหว่างฝ่ามือด้านหน้า เอาเข่าซ้ายนะคะ วางลงไปที่พื้นเลย หายใจเข้าลึกค่ะ ยกลำตัวขึ้นตั้งตรง เก็บพุงไว้นะคะ หายใจออกค่ะ มือซ้าย วางไว้ที่น่องค่ะข้างซ้าย มือขวาวาดเป็นวงกลมยาวๆ แนบหูอีกเหมือนเดิมนะคะ มองขึ้นไปด้านบน 5 4 3 2 1 โอเค หายใจเข้ากลับมานะคะ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่ะ บิดตัวไปขวาหัน หายใจเข้ากลับขึ้นด้านบนตรงกลาง ยืดตัวนะคะ หายใจออกบิดตัวไปขวาหัน ขออีกหนึ่งทีค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกบิดตัวไปขวาหันค่ะ โอเค หายใจเข้าสุดท้ายยืด สองมือวางพื้นค่ะ หายใจออกจิกขา ถอยขาขวากลับไป downward facing dog ค่ะ เราจะพักที่ท่านี้2ลมหายใจนะคะ โอเค หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะ หายใจออกพับขาซ้าย ชี้เข่าซ้ายขึ้นเพดานนะคะ พร้อมกับบิดตัวนิดหนึ่ง หายใจเข้าชี้ขากลับคืนชี้ฟ้า หายใจออกก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า วางเข่าขวาลงพื้นนะคะ ยกลำตัวขึ้น หายใจเข้าลึกๆยืดสองมือ หายใจออกค่ะ วางมือขวานะคะ ไปที่น่องขวาค่ะ มือซ้ายวาดเป็นวงกลมกว้างๆ โอเค มองไปที่ปลายเท้าด้านหลังนะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ กลับขึ้นมาด้านบน low lunge หายใจออกเปิดตัวไปด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกบิดค่ะ ขออีกหนึ่งทีนะคะ หายใจเข้ายืด แอนออกบิดตัวค่ะ โอเค สุดท้ายหายใจเข้ายืดขึ้นด้านบน หายใจออกสองมือวางคล่อมเท้าซ้ายนะคะ จิกขาขวาถอยขาซ้ายกลับไปค่ะ downward facing dog พักอยู่ที่ท่านี้สองลมหายใจเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าลึก แอนออกยาวๆ อีกหนึ่งทีค่ะ หายใจเข้าลึก โอเค ทีนี้หายใจเข้านะคะ อีกจะให้ยกขาขวาขึ้นค่ะ หายใจออกให้ก้าวขาขวาไปด้านหน้านะคะ เป็นท่าพีเจียนนะ คือเข่าขวาชนกับฝ่ามือขวา ส้นเท้าขวาโดนอยู่ที่มือซ้ายนะคะ แล้วเอาสะโพกเอาเข่าซ้ายวางลง โอเค อยู่ที่ท่านี้ก่อนนะคะ พยายามยืดลำตัวให้ยาว โอเค ทีนี้กลับมาค่ะ พับตัวลงด้านหน้า ยืดแขนสองแขนไปด้านหน้ายาวๆนะคะ แล้ว walk มือกลับมาที่เดิมค่ะ โอเค ขาด้านหลังนะคะ พับตัวมา เอียงตัวไปด้านขวาเนาะ ขาซ้ายจะเบานะคะ เพื่อให้ขาซ้าย ตั้ง เลยกับเข่าขวาไปด้านนอก โอเค อีฟจะหันหน้าเข้าหากล้องนิดนึงเพื่อให้เห็นชัดนะ มุมจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ก้นเราจะไม่ยกนะคะ ก้นเราวางลงไปเนาะ โอเค ขานี้ลองปรับเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเราสบายนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค หายใจเข้าค่ะยืดสองมือขึ้นไปด้านบน หายใจออกนะคะ ศอกขวา งัดไปที่เข่าซ้าย แล้วบิดตัว ซ้ายหัน ท่านี้อยากให้ค้างไว้ที่3ลมหายใจนะคะ ถ้าใครมือนี้รู้สึกลำบากมากนะ ยกฝ่ามือนี้ไว้นะคะ แล้วดัน เข่าขึ้น เปิดอกเยอะๆ โอเค แค่นี้เองนะคะ แล้วค่อยๆผ่อนมือค่ะ ค่อยๆ walk กลับมานะ โอเค มือสองมือค่ะ วางไว้ด้านหน้าที่เดิมนะคะ ยกก้นขึ้น อึ๊บ ขาซ้าย ถอยกลับ ขาขวาถอยกลับ เป็น downward dog ค่ะ ระหว่างพักจะไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อีฟจะให้ twist ตัวไปซ้าย ขวาโดยการที่งอเข่าขวาไปทิ่มไปข้างซ้าย งอเข่าซ้ายทิ่มไปด้านขวา นี่นะ สัก 4-5 รอบนะคะ ถ้าใครรู้สึกสบายอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ได้ ยาวกว่านี้ได้เลยค่ะ โอเค กลับมาที่ down dog นะคะ หายใจเข้าลึกๆ ยกขาซ้ายขึ้น หายใจออกก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าในท่า pigeon นะคะ โอเค เข่าขวาวางลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นนิดนึง หายใจออก walk มือไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลาง มือสองมือวางด้านหน้านะคะ ยกก้นขึ้น โอเค เรา ถ้าใครไม่ได้นะ เรายกก้นขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามันจะยากนิดนึงนะ อีจะให้ยกก้นขึ้น แล้วเอาขาขวา เก่งหน้าท้องเห็นไหม walk cross ไปด้านซ้าย มันก็จะมาท่านี้นะ โอเค แต่ถ้าใครไม่ได้ไป option แรกนะคะ option แรกก็คือจะเอียงตัวไปข้างซ้าย เอาขา กวาดมาด้านหน้า โอเคนะคะ ก้นสองก้นวางไว้ให้เต็มๆนะ หายใจเข้ายืดสองมือขึ้นด้านบนนะคะ หายใจออกค่ะ ศอกซ้าย ดันเข่าขวาขึ้น ยกก้นขึ้น ยก chest ขึ้นนะคะ หน้าอกนะ แล้วบิดตัวค่ะ ขวาหัน ท่านี้พยายามหายใจให้เข้าออกให้ลึกนะคะ เพื่อเป็นการให้ไปกระตุ้นนะ ให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ไหล่เราไม่ยกหรือเราไม่งองี้ ยืดไว้นะ โอเค ค่อยๆกลับมาค่ะ สองมือวางด้านหน้า ยกก้นขึ้นนะคะ ถอยขาขวากลับไป จิกขาขวา ถอยขาซ้าย Downward dog โอเคค่ะ มองไปที่มือนะคะ walk สองขาไปหามือนิดหนึ่ง โอเค งอเข่าค่ะ รอบนี้จะให้เอามือสองมือนะคะ จับไปที่ข้อเท้าด้านหลังนี้นะ โอเค แล้วเราค่อยๆยกก้นขึ้นช้าๆนะคะ โอเค แล้วค่อยๆพับตัวลงไป จะตึงมากนะ โอเค เพิ่ม option นะคะในการ twist นิดนึง เอามือขวาค่ะ จับข้อเท้าซ้ายนะ โอเค แล้วเอามือซ้ายนะคะ เหยียดขึ้นบนเพดาน โอ้โห ถ้าดูง่ายๆนะคะ แต่จริงๆตึงมากๆนะ ใครไม่ไหวนะคะ มือซ้าย สามารถวางไว้ด้านหลังค่ะ ไปจับที่ต้นขาขวาได้ นี้นะ แล้วค่อยๆบิด ถ้าใครรู้สึกตึงไปอีก งอขาขวาได้ค่ะ แล้วบิดลำตัว โอเค 5 4 3 2 and 1 โอเค ค่อยๆผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกข้างหนึ่งนะ 2 มือวางค่ะ โอเค เราจะเอามือซ้ายนะคะ ไปจับข้อเท้าขวาแทน โอเคนะ หายใจเข้าคล้ายๆอารมณ์ halfway lift หายใจออกเปิดมือขวาค่ะ เพื่อบิดลำตัว ท่านี้ก็จะตึงหน่อย ใครไม่ไหว งอขาซ้าย มือขวาค่ะ จับต้นขาซ้าย โอเค แล้วบิดตัวขึ้นเยอะๆ ค่อยๆผ่อนมือลงนะคะ โอเค ทีนี้หายใจเข้า halfway lift นะคะ มองไปด้านหน้า หายใจออกพับตัวลง forward fold ค่ะ ใครไม่ไหวจริงๆ งอเข่าให้อีฟนะ โอเค ผ่อนทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เสริม option ให้นิดนึงนะ พยายามทิ้งศีรษะให้หนักนะคะ เอามือนะคะ จับศอกฝั่งตรงข้ามเนาะ โอเค แล้วสวิงตัวไปซ้ายขวานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันตึงเข่าได้อีกนิดนึง ค่อยๆยืดขึ้นมานะคะ โอเค หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนหัวไหล่ลงไปด้วยนะ บางคนอยู่นี้ทิ้งหัวแล้วแต่ไหล่ยกอย่างนี้นะ มันจะเกร็งๆนิดนึง ทิ้งลงไปให้หมดเลยค่ะ โอเค หายใจเข้าลึกค่ะ จบแล้วนะคะ ในซีรีส์นี้ อีฟให้ถอย2ขานะคะ กลับไปที่เดิมค่ะ กางเข่าออก แล้วจบในที่ท่า Child Pose ไปเลยนะคะ โอเค จบแล้ววันนี้ 15 นาทีค่ะ สั้นๆ สบายๆ นะคะ ในทำในพื้นที่ที่จำกัดก็ได้นะ ใครที่ทำตื่นเช้ามาทำที่บ้าน หรือทำข้างๆเตียงได้เลยนะคะ ซีรีส์นี้จะทำให้เช้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราลงไปกินข้าวแล้วอาจจะรู้สึกว่าท้องมันเบาสบายขึ้นนะคะ มันเป็น point และ key หลักของซีรีส์นี้เลยนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์นี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็น sequence ที่อีฟก็ชื่นชอบแล้วก็ทำบ่อยๆเหมือนกันค่ะ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมนะคะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆทำพร้อมๆกันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ